สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนธันวาคม 2567 นี้ ของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าชาวลัคนากรกฎก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ มาจะปีใหม่แล้วนะคะ เดือนสุดท้ายแล้วมาเช็คดวงช่วงนี้กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูเรื่องพลังงานประจำเดือนธันวาคมของคุณก่อนนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องสำคัญประเด็นสำคัญของคุณจะเป็นยังไงนะคะ Soulmates นะคะ Deep Love Unity Connection นะคะ แล้วก็ Realization นะคะ Only You นะคะ อุ้ยดูเหมือนว่าเดือนนี้เรื่องของความรักน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นประเด็นสำคัญของคุณ บอกว่าเป็นประเด็นสำคัญนะ ส่วนเรื่องผิดหวังสมหวังอะไรใด ๆ แล้วแต่คนนะคะ บางคนนะคะจะได้เจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้นี่แหละนะคะ เป็นตัวจริงของเรา หรือรู้สึกได้ว่าเราจะไม่อยากสูญเสียคนคนนี้ไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ หรืออยู่ๆคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนในอดีตคนเคยคุยคนเคยคบก็ได้นะคะ ว่าเราคบไปคบมานะ รู้สึกเหมือนว่า คนคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับเราอะที่สุดแล้วนะคะ คุณจะนึกถึงใครบางคนขึ้นมาในทำนองในเรื่องของความรักความเข้ากันได้ความเป็นไปได้แบบนี้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ถ้าโสดแบบโสดแบบใจโสดจริงๆเลยไม่ได้คิดถึงใครอะไรอย่างนี้ ก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครบางคนใหม่ๆนะคะ ที่จะ ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ที่เราตามหาจริงๆนะคะ ส่วนที่เรื่องว่าหลังจากนี้ไปจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรได้ไหมนะคะไพ่ยังไม่ได้เห็นชัดเจนเคลียร์สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้ามีเรื่องของการพูดคุยกันเจอกันหรือว่าแบบแชทไลน์อะไรต่างๆคุยกันเนี่ยนะคะ อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์เริ่มต้นนะคะ ค่อนข้างดีรู้สึกว่ามีความมุ้งมิ้งน่ารักนะคะเขาก็ดีกับเราเราก็ดีกับเขานะคะ โอเค บางคนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานอาจจะได้เจอในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนที่เข้ากับเราได้นะคะทำงานด้วยกันหรือว่าคุยกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะอะไรนะคะ มีการแบบว่าเรียกว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรด้วยกันเพิ่มเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าทิศทางต่างๆ หรือว่าทัศนคติต่างๆเนี่ยมันเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องหลักๆของคุณประเด็นหลักของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยการลงลึกทีละเรื่องนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะ มาดูเรื่องการงานกันก่อนนะคะ การงานเดือนธันวาคมคุณจะเป็นยังไงบ้าง การงานนะคะ Seven of Wands นะ Hierophant นะคะ แล้วก็ Ten of Cups นะคะ การงานเหนื่อยๆหน่อยในช่วงต้นเดือนนะคะอาจจะมีอุปสรรคหรือว่ามีศัตรูหรือว่ามีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรที่ค่อนข้างแบบใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจในการจัดการการแก้ไขเนี่ยเข้ามานะคะ เน้นๆที่ประมาณ 10 วันแรก แต่มองว่าพอหลังวันที่ 10 เป็นต้นไปการงานคุณจะเริ่มนิ่งๆแล้วนะคะนะนิ่งแล้วก็เริ่มสบายขึ้น เริ่มแบบเตรียมตัวที่จะหยุดเริ่มที่จะเคลียร์ลูกค้าเคลียร์งานเก่ากระจอกกระแจกเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงกลางๆเดือนจะมีโอกาสได้พูดคุยทำความเข้าใจอะไรบางอย่างกับผู้ใหญ่ หรือบางคนอาจจะได้มาเข้าห้องเย็นนะในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 นะคะอาจจะมีการประเมินผลงานอะไรต่างๆนะแต่มองว่าหน้าไพ่แบบนี้เนี่ยมันผลของมันออกมาค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี ใครที่กำลังจะต่อสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่เก่าที่ใหม่ใดๆก็ตาม คุณจะได้ข่าวดีนะคะ ได้ต่อสัญญาได้ทำงานต่อนะในช่วงประมาณปลายเดือนหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปนะคะ การงานเริ่มสบายขึ้นหลังวันที่ 10 นะคะ มีช่วงต้นเดือนนี่แหละที่เรียกว่าอาจจะต้อง ออกทั้งแรงออกทั้งสมองนะคะในการจัดการปัญหาต่างๆ บางคนจะเริ่มมีคู่แข่งทางการค้าต่างๆเข้ามานะคะ ค้าขายถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนั่นแหละนะคะ แต่บอกไว้เลยนะ จะเหนื่อยมากหน่อยนะคะในช่วงประมาณ 10 วันแรกนะ ต่อมานะคะเรื่องของการเงินนะคะ มาดูการเงินธันวาคมคุณจะเป็นยังไงนะคะ การเงินคุณ The Emperor นะคะ Five of Swords นะคะ แล้วก็ The Hangman นะ การงานเริ่มสบายๆขึ้นตั้งแต่กลางเดือนใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้มันสวนทางกับเรื่องของการเงินนะ การเงินหลังวันที่ 10 เป็นต้นไปต้องระมัดระวังเรื่องของหนี้สินเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่คือเหมือนคล้ายๆคุณโดนมัดมือชกให้จ่ายนะคะเป็นรายจ่ายที่คุณแบบไม่ได้วางแผนมาก่อนนะคะบางคนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้อาจจะมีการโดนเอาเปรียบนะคะได้เงินแล้วมาได้เงินมาไม่คุ้มค่าแรงนะคะหรือว่ามีการโดนหักหัวคิวโดนแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ เขาเรียกว่าได้ไม่ครบก็แล้วกันนะคะแล้วก็คุณก็รู้สึกได้ว่าโอ้โหแบบไม่ทำก็ไม่ได้หรือทำไปก็รู้สึกเหมือนก็จะขาดทุนนะคะช่วงประมาณปลายเดือนหลังวันที่ 20 เป็นต้นไปเรามาระวังเรื่องการใช้จ่ายโดยเฉพาะ ค่าใช้จ่ายที่เป็นลักษณะของภาระระยะยาวนะคะระวังเรื่องของการไปรูดปื๊ดการรูดผ่อนนะคะผ่อนของใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะผ่อนหลังวันที่ 20 อาจจะทำให้คุณน่ะ กลายเป็นหนี้เป็นสินนะคะแล้วก็สร้างภาระให้คุณในระยะยาวคือมันจะเหนื่อยนั่นเองนะคะแต่ว่าช่วงวันที่1ถึง10คุณจะมีโชคดีด้านการเงินเข้ามานะคะใครที่กำลังรอเรื่องของรายรับเรื่องของรายได้ที่มาจากต่างประเทศต่างชาตินะคะหรือว่ามีการเข้าหุ้นลงทุนอะไรกับต่างประเทศสินค้าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเข้ามาดีมากในช่วงต้นเดือนนะคะ โอเค ขอดูเรื่องของสุขภาพหน่อยนะคะสุขภาพชาวกรกฎนะคะในช่วงเดือนธันวาคมจะเป็นยังไง สุขภาพคุณนะคะ Ace of Pentacles นะคะแล้วก็ The Sun นะคะสุขภาพอาจารย์มองว่าสุขภาพดีนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักนะคะแล้วก็ แต่อาจจะมีบางคนนะที่ช่วงนี้รู้สึกว่ามีตุ่มมีสิวมีก้อนอะไรเล็กๆมีสิวผดไหมอะไรไหมนะคะขึ้นตามร่างกายนะแต่มองไม่ยังเป็นก้อนเล็กๆอ่ะมันอาจจะเหมือนกับเพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะเพิ่งจะเป็นไม่นานนะคะน่าจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้แหละถ้ากังวลใจก็หาหมอเนาะส่วนสุขภาพด้านอื่นๆค่อนข้างแข็งแรงดีอะระวังปัญหาสายตาไว้หน่อยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นไข้ง่ายนะคะหรือว่าแพ้อากาศร้อนแพ้แดดนะคะก็พยายามอยู่ในที่ร่มแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนึงก็แล้วกันนะ มาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวจะดูให้ทีละ status นะคะสำหรับชาวกรกฎนะความรักชาวกรกฎเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดจะเป็นยังไงในเดือนนี้ ความรักนะคะ Nine of Wands นะคะแล้วก็ Ace of Wands นะคะ Five of Swords นะคะคนโสดคะถ้าคุณจะไปปิ๊งปังใครเข้าจะไปจีบใครหรือจะแบบพยายาม work เข้าหาใครเตือนไว้ก่อนนะว่าคนที่เข้ามาเป็นโอกาสของคุณในเดือนนี้เขานิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยไม่ค่อยมีความเมตตาระวังว่าเขาอาจจะมาแค่ เหมือนเขาเก็บแต้มพิชิตใจคุณได้อะพอชนะใจคุณเสร็จนะคะแล้วเขาก็หนีไปอันนี้คุณต้องระวังคนลักษณะแบบนี้ไว้ด้วยนะคะดูเหมือนเริ่มต้นมาดูเหมือนจะดีเลยนะคะแต่คุยไปคุยมาแล้วก็นิ่งแล้วก็เงียบแล้วก็ ghosting หายจากคุณไปอันนี้ต้องระวังนะคะสำหรับคนโสดนะคะอย่าเพิ่งไปสร้างความหวังอะไรมโนอะไรไปเยอะนะคะดูเหมือนว่าคุณ อยู่ๆคุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณอยากแบบคืออยากแบบว่าอยากจะได้เป็นแฟนเอามากๆแล้วคุณก็แบบเดินหน้าจีบเขาเต็มที่ปรากฏว่าอ้าวพอจะวิ่งเข้าหากลายเป็นเหมือนเราวิ่งชนกำแพงนะคะ คนโสดประมาณนี้นะคะต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะดูกันนะเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่แล้วคุณกับเขาจะเป็นยังไง King of Cups นะคะ Five of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะคุณเหงาจังเลยอ่ะเดือนนี้ เหงาเหงานะคะดูเหมือนว่า ความพยายามที่จะเข้าหาเขา ความพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปได้อ่ะ มันดูเหมือนว่ามันลางเลือนเหลือเกินนะคะทางฝั่งคนคุยคุณอ่ะก็ไม่ได้มีท่าทีนะที่จะชัดเจนกับคุณมากขึ้นเหมือนเขาเนี่ยยังนั่งอมนั่งกอดเหรียญของตัวเองอยู่คือยังไม่ให้ใครแน่นอนนะคะดังนั้นเดือนนี้เนี่ย อย่าว่าแต่จะไม่ค่อยได้คุยกันเลย กระทั่งความหวังว่าเฮ้ยความเป็นไปได้ในอนาคตจะมีหรือเปล่า ก็อาจจะยังไม่มีให้คุณเห็นหรือว่ามีน้อยลงมากๆซะด้วยซ้ำนะคะ ความรักค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ บางคนเนี่ยจะมีเรื่องของบุคคลที่3นะคะ อาจจะเป็นมือที่3ในอดีตในอนาคตหรือหลังมาก่อนคุณมาหลังคุณอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีอยู่แล้วเข้ามาแน่นอนด้วยนะ ความรักคุณจะมีอุปสรรคนะคะ ทั้งเรื่องของจิตใจฝ่ายคนคุยคุณ แล้วก็เรื่องของที่มาเป็นบุคคลด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงคะในเดือนนี้ Two of Wands นะคะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะ แล้วก็สุดท้ายจบด้วย Hermit นะคะ ดู <laughs> ไม่รู้จะอุทานอะไรออกมา ความสัมพันธ์ความรักเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่บอกเลยนะคะ แฟนคุณจะมีท่าทีที่ห่างเหิน หรือบางคนเนี่ยถึงขนาดที่เรียกว่า ไม่อยากอยู่แล้วอะขอเลิกกันเลย ไม่อยากอยู่เพราะว่าแบบปวดหัวรู้สึกอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขนะคะ ทางคุณเองก็รู้สึกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะลุกขึ้นมาเคลียร์หรือลุกขึ้นมาพยายามอะไรต่างๆ เหมือนกัน คุณก็ปล่อยไหลนะคะ ทางนู้นเขาปล่อยคุณ คุณก็อยากจะปล่อยฉันก็ปล่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันอยู่เงียบๆของฉันคนเดียวนะคะ เดือนนี้มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะ คุณอาจจะยังมีทะเบียนอยู่หรือว่าคนรอบข้างนะคะเขาก็อาจจะยังคิดว่าคุณมีแฟนอยู่นะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ เดือนนี้มันเป็นเดือนของการอยู่คนเดียวแบบเงียบๆอย่างแท้จริง หรือว่าบางคนนะปล่อยกันไปเลยละเดือนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมที่เหลือเพื่อป้องกันความฟุ้งซ่านคุณก็อาจจะ ใช้เวลาช่วงวันหยุดนะคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะ ไปวัดไปถือศีลไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปทำบุญอะไรของคุณไปนะคะ คือบรรยากาศความรักมันเงียบเหงาเงียบเหงานะคะ ก็ถ้าไม่ไหวแล้วก็ปล่อยเถอะนะคะ แล้วก็พักรักษาใจตัวเองกันไปนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงจะขอบคุณมากนะคะ หรือว่ามาอัปเดตก็ได้นะว่าปีที่ผ่านมาชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวกรกฎอาจารย์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะโอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้านะคะ ไม่ปีหน้าหรอก เดี๋ยวก็อีกมาเดี๋ยวก็มาอีกเรื่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย